เธอไม่รู้หรอกว่าเกิดขึ้นอะไรในชั้นเรียนเมื่อวานฮะมิล่าดูสิอเล็กซ์ไม่ได้ล็อกล็อกเกอร์ของเขา ฉันว่ามีอะไรเรืองแสงอยู่ข้างในด้วย ว้าวข้างในมีตู้เซฟหลายอันเลยสงสัยจังว่าอะไรอยู่ข้างใน บางทีเราไม่ควรจะเปิดมันนะ นี่พวกเธออย่าเปิดมันนะ เรามาอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ฉันคิดว่ามันคือ challenge อันใหม่
Okay.
น่าตื่นเต้นจังงั้นฉันขอเริ่มนะ ฉันมั่นใจว่าต้องเป็นของอร่อยๆอยู่ข้างในตู้เซฟ ผิดคาดไปนิดแต่มันก็จริงเหมือนกัน ข้างในนี้มีภูเขาของกอง Pop It น่าแปลกจัง กลิ่นมันหอมมากเลยว้าว มันคือขนม มิล่าเธอเสียสติไปแล้วเหรอเธอกินยางไม่ได้นะ เธอไม่เข้าใจอะไรเลยมันไม่ใช่ยางสักหน่อย มันคือเยลลี่อร่อยจังฉันอยากกินให้หมดเลย มันยากที่จะเข้าปากแต่ฉันทำได้ เธอโชคดีจังพวกเราอิจฉาเลยใช่เลยฉันก็ไม่ถือให้ช่วยฉันลองบ้าง มันอร่อยมาก แต่ฉันเริ่มอิ่มแล้วล่ะ งั้นทำไมเธอไม่ให้ Pop It อันสุดท้ายกับเราล่ะ ฉันว่าเรามาแบ่งกันดีกว่าไม่ต้องถามเธอหรอก จริงๆฉันเห็นทุกอย่างนะ พวกเธอห้ามแตะต้อง Pop It ของฉัน
Okay.
ฉันจัดการมันได้ด้วยตัวเอง ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวฉันจัดการของฉันเอง อ๋อ นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยมันคือไส้เดือน นี่มันฝันร้ายชัดๆออกไปจากฉันนะฉันว่าไส้เดือนของเธอมันไปอยู่ที่มิล่าแล้วล่ะ เธอทำอะไรลงไปจูลี่ เอามันออกไปนะ ใจเย็นก่อนเราต้องใช้ที่ดูดฝุ่นช่วย ฮ่ามิล่ามีไส้เดือนอยู่ใต้จมูกเธอน่ะ นั่นมันไม่ตลกเลยนะอเล็กซ์พอสักทีมิล่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันจัดการมันเดี๋ยวนี้ปิดที่ดูดฝุ่นเดี๋ยวนี้มันกำลังดูดปากฉัน นั่นมันตลกสุดๆ ว้าวเอาไม่นะ ปากของฉันมันเป็นความผิดของเธอ มันเป็นความผิดของอเล็กซ์เพราะเขามัวแต่หัวเราะทำให้ฉันเสียสมาธิถึงเวลาให้บทเรียนเขาแล้ว เธอทำอะไรลงไปจูลี่ ตอนนี้ปากฉันมีแต่ไส้เดือน ถึงเวลาหัวเราะของเราบ้างแต่ก็นะเธอลืมปลดตู้เซฟเสร็จสนิทเลย มันมีขวดแปลกๆอยู่ข้างใน ฉันไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรกันน่ะบางทีเราน่าจะลองมันแล้วเราจะได้รู้ รู้สึกยังไงบ้าง เหมือนมีบางอย่างกำลังเกิดขึ้นกับฉันแต่ฉันไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร โอ้ มิล่าดูสิอเล็กตัวเล็กลงแล้ว ใช่เลยมันเหมาะกับเขามากเขาดูน่ารักสุดๆอเล็กซ์จับแน่นๆนะจะเอานายขึ้นมาบนโต๊ะ ขอบคุณมิล่าแต่เธอน่าจะระวังมากกว่านี้นะ เราชอบเธอแบบนี้จังอเล็กซ์เป็นแบบนี้ตลอดไปเลยสิ ตราบเท่าที่ฉันชอบนะ ว้าว Pop It ในที่สุดฉันก็ได้ลองแถมยังได้โดดด้วย เยี่ยมไปเลยได้แก่ทำพลินอีก เธอกำลังทำอะไรนะอเล็กซ์ ฉันกำลังมีความสุขนะสิเขาตัวจิ๋วมากเลย ฉันกำลังส่งจุ๊บผ่านอากาศให้พวกเธอ แค่นี้แหละ ฉันโดดได้แล้วเหนื่อยแล้ว งั้นมาเล่นเกมสักหน่อยมา อะไรเอก ฉันไม่ทำอะไรโง่ๆเด็ดขาด ไม่เห็นต้องกัดกันเลย แค่บอกว่าไม่ก็จบ ก็มันสนุกนี่ สนุกงั้นเหรอเดี๋ยวฉันจะแสดงให้ดูว่าสนุกของจริงเป็นยังไงสู้ เธอกำลังทำอะไรน่ะจูลี่ เธออยากให้ฉันสู้กับไส้เดือนอย่างที่เห็น ฉันจะล้มมันให้ได้ภายในหมัดเดียว ตอนนี้เธอดูไม่จืดเลย ไม่เป็นไรฉันยังมีโอกาสที่จะชนะ ดีมากอเล็กซ์เยี่ยมเลยเธอจะชนะแล้ว เอานี่ไปเจ้าไส้เดือนโง่ ใกล้แล้วฉันชนะ ต้องแบบนี้สิเยี่ยมไปเลยเธอทำให้เราทึ่งมากเลย งั้นก็ฉันถึงเวลากลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้ว เธอกลับมาเป็นแบบเดิมแล้ว และฉันดีใจมาก ครั้งนี้ฉันขอเริ่มนะ เอาเลยสิ ว้าวเธอเห็นนี่ไหม ฉันได้ไอโฟนรุ่นล่าสุดมันเจ๋งไปเลย ไม่เห็นต้องอวดเลย พวกเธอไม่ต้องอิจฉาฉันพวกเธอจะไม่ได้โทรศัพท์แบบนี้หรอกอเล็กซ์เอาไปจากกล้องฉันนะ เอามานี่เลยฉันจะเอาโทรศัพท์ของเธอ ดูเหมือนมันต้องใช้เวลาสักพัก เอามาให้ฉันพอกันที ฮ่าฮ่าฮ่า เธอกำลังทำอะไรน่ะมิล่าเอาโทรศัพท์มาให้ฉันเดี๋ยวนี้ อย่ารบกวนฉันสิฉันกำลังเล่น จริงๆแล้วฉันก็อยากได้เหมือนกัน แล้วไงฉันไม่สน พวกเธอทำอะไรลงไปพวกเธอทำโทรศัพท์ฉันตก โอ้ น่าอดอัดสุดๆเกิดอะไรขึ้นกับโทรศัพท์ของฉันอเล็กซ์บอกฉันสิ จะดีกว่าเธอไม่เห็นโอ้ไม่นะ ไม่จริงมันแตกหมดเลยโทษทีจูลี่พวกเราไม่ได้ตั้งใจ อย่าทะเลาะกันเลยมันดูดีกว่าว่าอะไรอยู่ในตู้ของฉัน ฉันว่าฉันได้ยินเสียงแปลกๆด้วยล่ะ อะไรอยู่ข้างในนะเอามันออกมาไม่ได้จริงมันเลื่อนหลุดมือ ฮะ ไม่อยากจะเชื่อเลยมันเป็นกบ จริงเหรอไม่มีทาง ใครก็ได้เอามาจากหัวฉันที โทษทีแต่ฉันไม่จับมันแน่ๆโอ้ฉันจัดการมันได้แล้ว ไม่มันแค่กระโดดมาที่ฉันต่างหาก นั่นตลกสุดๆ อ่ะมันเมือกมากๆเอามันออกไปที
เธอทำอะไรน่ะจูลี่ฉันเกือบมากลืนมันลงไปเนี่ย
ฉันว่าพวกเรากลัวเกินเหตุดูสิมันน่ารักขนาดไหน ถ้ามันเป็นเจ้าชายกบล่ะ ฉันจะลองจุ๊บเจ้ากบนี้เพื่อทำลายคำสาปมันจะได้ผลไหมนะ
มิล่าจูบกบ
แล้วไงฉันก็แค่อยากรู้
งั้นก็ถึงเวลาที่ฉันต้องดูตู้เซฟของฉันแล้ว
What?
มันมีหมวกอยู่ข้างใน แต่ฉันไม่รู้จะทำยังไงกับมันดี
ลองใส่มันสิมันดูน่าจะเข้ากับเธอนะ
ระวังมิล่ากบของเธอกระโดดอีกแล้ว ดูนี่สิมันเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้มันกลายเป็นช็อกโกแลตไปแล้ว
ก็นะ ว้าว มันใช่ช็อกโกแลตจริงๆด้วย และอร่อยอีกด้วยฉันรู้แล้วว่าหมวกของเธอมันใช้งานยังไง ใช่ฉันก็รู้แล้วว่าจะใส่อะไรดี
เธอทำอะไรน่ะจูลี่
ฉันทำลงไปแล้วมันเป็นโทรศัพท์ของฉันเป็นช็อกโกแลต
เป็นความคิดที่เยี่ยมมาก
มันอร่อยมาก
ฉันก็อยากเปลี่ยนบ้างแต่ฉันไม่มีอะไรให้เปลี่ยนละสิ
ฮะ ดูสิจูลี่อเล็กกลายเป็นช็อกโกแลตไปแล้ว เธอกำลังทำอะไรน่ะมิล่า เอานิ้วของเขาไปทำไมหยุดนะอย่ากิน เธอพูดถูกฉันเริ่มคิดไปเลย ฉันรู้วิธีเอาอเล็กซ์กลับมาแล้วเราแค่ต้องเอาหมวกออก
ถึงตาฉันคนแรกบ้าง ฉันว่าฉันได้ของดีแน่นอนรอบนี้ ว้าวช็อกโกแลตเชค
มันเยี่ยมไปเลย แบ่งให้พวกเราบ้างสิ โอ้ยแต่เธอต้องเปิดมันก่อนนะ เธอก็แค่ต้องดึงมันขึ้น
โอ้ขอบคุณ
ตอนนี้เธอแบ่งให้ฉันได้หรือยัง
แน่นอน แน่นอนว่าไม่ เธอคิดได้ยังไงว่าฉันจะแบ่งน่ะฉันจะดื่มมันคนเดียว และมันก็อร่อยมากเลย
แต่ก็ เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเองเอานี่ เอานี่ไป
เธอกำลังทำอะไรนะจูลี่ เธอกำลังทำน้ำของฉันหมดเลย
ก็ถ้าเธอแบ่งเธอจะยังมีเหลือให้กินมากกว่านี้นะ
ใจร้ายมาก
Okay.
ตาเธอแล้วมิล่ะ ฉันไม่อยากเปิดเลย มันต้องเป็นสิ่งที่ไม่น่ากินแน่ๆ เอาแล้วไงปลามันเหม็นฉันบอกแล้วแล้วฉันจะทำไงกับมันดีฉันเอามันเข้าปากไม่ไหวจริงๆ
เร็วเข้ารีบกินเดี๋ยวจะให้เราขาดอากาศหายใจตาย
แต่ฉันไม่อยากกินแต่เพื่อพวกเธอฉันทำกันได้ น่าขยะแขยงน่าใจเจียนสุดๆฉันจะไม่กินปลานี่อีกเลย
ยังมีเหลือนะกินให้หมดเร็วเข้า
ก็ได้ก็ได้ฉันว่ามันดีกว่าเธอจะกินไปทั้งตัวเลย ไม่อยากจะเชื่อเลยมันเป็นไปได้ยังไง
ฉันไม่นึกว่ามิล่าจะทำได้ ระวัง เธอโยนกั้งมาโดนหน้าฉัน
ฮ่าฮ่ามันตลกดี
ไม่เลยเปิดตู้ของเธอได้แล้ว
โอ้มันมีลูกกวาดแค่เม็ดเดียวเองอยู่ข้างใน แล้วฉันจะทำไงกับมันดี ฉันว่าแค่ฉันต้องกินมั้ง แค่นั้น มันอร่อยดีนะ แต่มันเล็กมากแบบเล็กมากๆ แค่คำเดียว เป็นจานที่แปลกมาก
ฉันเห็นด้วย
บางทีเราก็ไม่ต้องหาคำอธิบายหรอกมั้ง โอ้มันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน
เธอมีลูกกวาดเต็มหน้าของเธอเลย
แล้วก็มือของฉันด้วย โอ้พระเจ้า มันคือลูกกวาดพิเศษ ดูสิมีลูกกวาดงอกออกมาใหม่ด้วย
ขอฉันลองหน่อยสิ
Okay.
เจ๋ง มันดีมากเลย ดูสิ ตอนนี้มีลูกกวาดงอกออกมาเหมือนกัน
เยี่ยมไปเลย ฉันชอบมันจัง
เธออยากได้บ้างไหมมิล่า
ไม่เอา
เย้ ตู้เซฟอันใหม่
ฉันพร้อมจะเปิดมันแล้ว ว้าว มันมีนูเทลล่าอยู่ข้างใน ใช่แล้ว โหลเบล่มเลย เยี่ยม
ดูสิว่าเธอโยนขยะไปที่ไหนจูลี่
โอ๊ย นั่นเจ็บนะ ฮ่าโทษที นูเทลล่าทำให้ฉันเสียสมาธิน่ะ ฉันลองไม่ไหวที่จะลองมันแล้ว ดูสิ ช็อกโกแลตเข้มข้นขนาดไหน นี่มันน่าพึงพอใจสุดๆ
ฉันก็อยากกิน อร่อย อย่างน้อยฉันก็ได้กิน ขอบคุณนะ
อย่าเข้าใกล้นูเทลล่าของฉันอีกนะอเล็กซ์ ฉันจะไม่แบ่งใครเด็ดขาด จูลี่ เธอละเธอไปหมดเลย
แล้วไง
โอ้ ไม่นะ ดูเหมือนมือของฉันจะติดอยู่ในโหล
ฮะ ดูเหมือนว่าใครต้องการความช่วยเหลือโดยด่วน
ดึงแรงๆอเล็กซ์ ฉันไม่อยากออกไปข้างนอกแบบนี้นะ
ฉันก็ดึงอยู่ แต่มันไม่ออกอะ
ช่วยด้วย ฉันจะตกแล้ว
ก็เธอบอกให้ฉันดึงเองไม่ใช่เหรอ ว้าว ฉันได้นูเทลล่ามาแล้ว
ถ้าเธออยากรู้ว่าฉันเป็นยังไงบ้าง ฉันสบายดี
เอาจริงเราไม่ได้อยากรู้สักหน่อย
แล้วเธอเอานูเทลล่าของฉันไปทำไม โอ้ยังดีนะที่มีเหลืออยู่ ถึงเวลามาดูกันว่าอะไรอยู่ในตู้เซฟของฉัน อ๋อ อี ฉันต้องการหน้ากากกันแก๊สด่วน มันคือชีสแมน
เธอไม่ต้องการหน้ากากกันแก๊สหรอก เธอต้องการกินมันเดี๋ยวนี้ ฉันว่ามิลล่าต้องการความช่วยเหลือจากเพื่อนๆ
ไม่จริง ฉันไม่ได้ขอให้ช่วยสักหน่อย
โอ้ฉันคิดว่ามันได้ผล เธอเกือบจะกินหมดแล้ว มันเป็นยังไงบ้าง
ฉันกำลังจะอ้วก ฉันแทบทนไม่ไหวแล้ว
ยังดีนะที่ทุกอย่างไม่เป็นไร ที่เหลือก็แค่เปิดกล่องปริศนาของฉัน
ฉันคิดว่าข้างในมันคือหลุมดำ อรุณสวัสดิ์แนนซี่และบริตนี่ พวกเธอนอนหลับดีไหม แต่ก็น่าทำให้พวกเธออยู่ในกรงล่ะ มีปุ่มแปลกๆอยู่บนกำแพงด้วย ว้าวนั่นใครกันน่ะ คนตัวตลกบอกพวกสาวๆหน่อยว่าจะออกจากที่นี่ได้ยังไง ดูเหมือนเขาเสนอวิธีให้บริตนี่กดปุ่มละ งั้นก็ไม่มีทางเลือกแล้วลองดูกัน ว้าวอะไรนะนูเทลล่าฟังดูดีมากเลย ว้าวเธอเคยเห็นนูเทลล่าถังใหญ่ขนาดนี้มาก่อนไหมใช่แล้ว แม้แต่เจ้าตัวตลกก็อดใจที่ไม่กินไม่ได้แล้ว มันน่ากินจัง
Yummy.
จากนั้นก็ โอ้เขากำลังทำอะไรน่ะระวังนะบริตนี่ โอ้ไม่จริงเธอลดนูเทลล่าไปทั้งตัวเลย แต่ก็นี่มันแย่จริงๆเหรอเขาว่าอาบน้ำด้วยช็อกโกแลตมีประโยชน์มากเลยนะและแถมยังอร่อยด้วย อีตัวฉันเต็มไปด้วยช็อกโกแลตแบบนี้แต่เดี๋ยวก่อนนะ
Yummy.
ใช่แล้วฉันเต็มไปด้วยช็อกโกแลตแล้วมันอร่อยมากเลยใช่แล้วบริตนี่เธอสามารถพูดได้เต็มปากแล้วว่าเธอน่ะโชคดี งั้นตอนนี้มาดูกันว่าแนนซี่จะโชคดีขนาดไหนแนนซี่กดปุ่มได้แล้ว และเราก็ได้ สายรุ้งงั้นเหรอแล้วมันหมายถึงอะไรเหรอตัวตลก ว้าวสวยจังเลยแต่ดูเหมือนว่าฝนกำลังตกมาเป็นสีรุ้งแล้วล่ะระวังด้วยนะแนนซี่ ว้าวแนนซี่สีเลอะไปทั้งตัวเลยเธอดูสวยขึ้นตั้งเยอะเลยใช่ไหมะดูเหมือนว่าคุณตัวตลกกำลังเทลงไปไม่ยั้งเลย ว้าวใช่ตอนนี้แนนซี่ดูเหมือนตกลงไปในบ่อโคลนเลย หัวเราะที่หลังดังที่สุดเสมอนะ ระวังนะบริตนี่โอ้ดูเหมือนว่าเธอเผลอไปกด2ปุ่มพร้อมกันเลยแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะ เดี๋ยวเราก็ได้รู้กัน น้ำผึ้ง โอ้โหน้ำผึ้งแสนอร่อยถังยักษ์ ระวังด้วยนะบริตนี่ หวังว่าไม่มีผึ้งอยู่แถวนี้นะเพราะว่าดูเหมือนผึ้งมันจะเยอะมากเลย แต่การอาบน้ำด้วยน้ำผึ้งมันจบแล้วเหรอ อะไรต่อนะ ขนนกเหรอโอ้ไม่นะ แน่นอนว่ามันไม่อร่อยแต่มันจะติดกับผิวเหนียวๆของบริตนี่อะ ฮ่าฮ่าตอนนี้เธอดูเหมือนไก่เลยบริตนี่ ถ้าฉันเป็นแนนซี่ฉันคงขำไม่ออกว่าเธอคือคนต่อไปแล้วล่ะ งั้นก็เลือกปุ่มเลยสิแนนซี่ โอ้โห อย่างที่ฉันพูดเลยมันเร็วเกินไปนะที่จะดีใจดูเมือกเหนียวๆนี่ก่อนสิ มันยืดดีจังเลย เสียใจด้วยแนนซี่ตอนนี้เธอกำลังจะว่ายน้ำในเมือกเหนียวๆแล้วล่ะ แย่ขยะแขยงจริงๆอย่าลืมหายใจนะแนนซี่ แบบนี้แหละนี่สิที่เขาเรียกว่าโชคร้าย
Oh my god.
งั้นบริตนี่ถึงตาเธอแล้วลองดูกันว่าเธอจะโชคดีขนาดไหนก็ดูเหมือนว่าบริตนี่จะโชคดีเสมอนะ ยกเว้นแค่รอบขนนั่นเองแล้วอะไรรอเธออยู่นะว้าวนั่นคือสิ่งที่ฉันคิดใช่ไหมะ ใช่แล้วมันคือขนม glitter สวยจังและมีเยอะมากด้วย ใครสั่งฝนประกายสีน้ำเงินมาเนี่ยแน่นอนไม่ใช่ฉัน กินให้อร่อยนะบริตนี่แล้วก็ glitter สีฟ้ามันดูดีไม่เบาบนตัวเธอเลยจริงมะ ว้าว สวยจังเลย ฉันว่าฉันน่าจะอาบขนมสีฟ้าบ่อยๆนะ มันเข้ากับฉันมากเลย เอาล่ะมาดูกัน งั้นก็ถึงเวลาเล่นต่อไปแล้ว กดปุ่มเลยแนนซี่
Oh my god.
งั้นก็มาดูกันเลย ว้าว มันคือผงลูกกวาดปอแปะ มันระเบิดในปากสนุกมากเลยนะ งั้นก็อ้าปากกว้างๆนะแนนซี่ นี่มันเจ๋งสุดๆเลย โอ้ใช่ แนนซี่เริ่มรู้สึกถึงความอร่อยที่หล่นลงมาแล้ว เจ๋งจังเลย โอ้ดูเหมือนบริตนี่ก็อยากลองเหมือนกันนี่ แต่นี่มันไม่ยุติธรรมนะ โทษทีนะบริตนี่ แต่การแบ่งไม่ได้อยู่ในแผนของแนนซี่นะ ดูเหมือนว่าลูกกวาดป๊อปแป๊ะจะหมดแล้ว ถึงเวลา challenge ถัดไปแล้วล่ะ ตอนนี้ก็ตาบริตนี่ ใครจะรู้ล่ะบางทีเธอจะได้ของอร่อยก็ได้ โอ้ใช่ มันเป็นของที่อร่อยมาก แต่สำหรับแมวนะ นี่มันมีพอสำหรับแมวเป็นร้อยตัวเลย เหลือแค่บริตนี่หนึ่งคนนะ ดูสิมันเยอะขนาดไหน อีมันน่าขยงมาก และกลิ่นแรงนั่นอีก ใช่ดีนะที่มันหมดถุงแล้วอะ แล้วยังไงล่ะ กลิ่นนี่มันสุดจะทนเลย แนนซี่อย่าเพิ่งหลับสิ กดปุ่มได้แล้ว และเธอก็คาดหวังว่า ไข่งั้นเหรอ ว่าคุณตัวตลกมีเรื่องเซอร์ไพรส์ตลอดเลย ดูตะกร้าใหญ่ๆนั่นสิ มันกำลังจะตกลงไปในแนนซี่แล้ว โอ้ไม่นะ ระวังด้วย โอ้ยนั่นต้องเจ็บสุดๆแน่ เย้ ดูสิว่ามีไข่ตกลงไปในปากของแนนซี่ด้วยอะ ดูเหมือนว่าเธอไม่ควรหัวเราะเพื่อนนะบริตนี่ ตุ้มโดนเข้าจังๆเลย โอ้ไม่นะบริตนี่บังเอิญไปกดหลายปุ่มพร้อมกันเลย แล้วตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะ เดี๋ยวเราก็ได้รู้กันละ โค้กนั้นเหรอ ฟังดูดีนี่ ใครกันบ้างที่ไม่ชอบโค้กล่ะโดยเฉพาะตอนที่มีเยอะๆนะคนตัวตลกถึงเวลาให้เครื่องดื่มสดชื่นให้กับบริตนี่แล้ว โอ้ว้าวโค้กเยอะมากเลย มันกำลังถูกเทลงไปที่บริตนี่แล้ว ใช่เธอเพิ่งรู้ตัวว่าถูกเทอะไรลงมา
Yummy.
อร่อยสุดๆเลย ตอนนี้บริตนี่ก็เหนียวเหมือนกันไปทั้งตัวด้วยน้ำอัดลม แต่มันก็คุ้มค่ามาก โอ้แล้วนั่นคืออะไรนะ แป้งเหรอ ถังแป้ง ระวังนะบริตนี่ เธอน่าจะหุบปากมากกว่านะ เพราะว่าไม่อร่อยแน่ๆ
โว้มันดูเหมือนฝนตกมาเป็นแป้งเลย โอ้บริตนี่น่าสงสารจริงๆ เดี๋ยวก่อนเถอะเจ้าตัวตลก แนนซี่เธอหัวเราะเยาะเพื่อนอีกแล้วเหรอ โอ้ กดสองปุ่มพร้อมกันอีกแล้ว และครั้งนี้มีอะไรรออยู่นะ ว้าว เธอเคยเห็นกระป๋องวิปครีมใหญ่เท่านี้มาก่อนไหม มันดูเหมือนจะมีครีมเยอะขนาดไหนนะ
Awesome!
แนนซี่ยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองโชคดีขนาดไหน นี่ มันเยอะมากเลยอะ แล้วมันจะหมดเมื่อไหร่นะ ตอนนี้แนนซี่เต็มไปด้วยครีมตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย งั้นก็มันหมดแล้วเหรอแค่นี้ โอ้ยัง คุณตลกยังมีของให้เธออีก เกล็ดน้ำตาลสายรุ้ง แล้วมันก็เข้ากับวิปครีมสุดๆ ทุกคนอยากกินมากเลยใช่ไหมล่ะแบบนี้เนี่ย ฝนของแกะสายรุ้ง นี่แหละที่ฉันต้องการ ว้าว ดูเหมือนว่าฝนจะหยุดแล้ว และแนนซี่ก็มีความสุขกับขนมของเธอสักที โอ้ดูเหมือนว่าเราจะมีขโมยล่ะ บริตนี่นี่มันไม่แฟร์เลยนะ แต่ว่าแนนซี่มีวิปครีมเยอะมาก เธอคงไม่สังเกตว่ามันหายไปหรอกมั้ง ถึงเวลากดปุ่มแล้วล่ะบริตนี่ งั้นมันคืออะไรกันนะ ว้าว บะหมี่เผ็ดๆห่อเบ้อเริ่มเลย ฉันบอกว่าบริตนี่ชอบกินเผ็ดนะ เพราะตอนนี้กำลังมีภูเขาของบะหมี่สุดเผ็ดกำลังรอเธออยู่ ไปเริ่มกันเลย ว้าว เธอเคยเห็นอะไรแบบนี้มะ ฉันว่ามันเป็นบะหมี่ที่กล่องใหญ่ที่สุดในโลกเลย งั้นบริตนี่เธอชอบรสชาติของมันไหมล่ะ นี่เป็นไงบ้าง อย่ารีบกินเร็วเกินไปสิ ถึงมันจะอร่อยมาก แต่มันก็เผ็ดมากนะ ระวัง คุณตัวตลก บริตนี่กำลังพ่นไฟแล้วล่ะ เราต้องการน้ำด่วน นั่นแหละ เธอน่าจะหายเผ็ดแล้วมั้ง เธอรู้สึกดีขึ้นไหมล่ะ ครั้งต่อไปเธอต้องระวังมากกว่านี้ถ้ากินอาหารเผ็ดๆนะ แนนซี่ดูเหมือนว่าถึงเวลาที่เธอต้องกดปุ่มแล้วล่ะ ว้าว นี่มันเป็นอะไรที่ใหม่มากเลยพลุงั้นเหรอ มันใหญ่มากเลย ว้าว สวยจังเลย คุณตัวตลกรู้วิธีจัดปาร์ตี้จริงๆด้วย แล้วอะไรต่อล่ะ หืมกุญแจเหรอ โอ้มันดูเหมือนว่าแนนซี่สามารถใช้กุญแจนี้ไขกรงออกไปได้แล้วล่ะ เรียบร้อยทำได้ดีมากเลย แต่บริตนี่เธอยังต้องอยู่ในนี้ก่อนนะ ไม่ต้องเสียใจ เธอต้องได้รับอิสรภาพแน่นอน เธอชอบวิดีโอนี้ไหม กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนของเธอ และคอมเมนต์พูดคุยกับเราด้วยนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่